รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ โครงการประชาสัมพันธ์ รณรงค์ป้องกันภัยพิบัติในชุมชน ปีสอง
พบกับละครเบาสมองพร้อมสี่ข้อคิดพิชิตภัย รู้ปกป้องตัวเองให้ปลอดภัย ช่วยกันสอดส่องอันตรายป้องกันภัยให้ชุมชน รีบแจ้งเหตุช่วยกันระงับภัย ชุมชนรู้วิธีจัดการภัยใกล้ตัว หนึ่งเก้าเก้า ดับเพลิงกทม
นี่เตอร์ปีเตอร์เขามีอะไรกัน
อ้าวเราจะไปรู้เหรอ นี่ฉันก็เพิ่งไปส่งผู้โดยสารมาเนี่ย แล้วแกก็โทรให้ฉันมารับแกอยู่ที่นี่เนี่ย จะไปรู้อะไรวะเนี่ย
นี่เขามีอะไรกันเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับผมมาขออาบน้ำร้านแปะครับที่บ้านผมน้ำไม่ไหลแถวนี้น้ำไม่ไหลตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เหรอ
บ้านพี่น้ำไหลหรือเปล่าครับ
อืมไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพิ่งกลับมาจากหอพักเองอะ
บ้านพี่ล่ะครับ
เออ
โอ้โหแปะมาแล้ว
สวัสดีนี่ว่ากลับมาแล้วเห็นเปล่า
แปะมาแล้ว
อ่าแล้วอะไรกันเนี่ย
อ้าว
อ่ะ อ่ะแล้วจะตามว่ามาทำไม
อ้าว
เออนั่นน่ะสิ
เออ
จะไปไหนกันนะคะ
เออใช่ไปไหนอ่ะ
ตามไปขออาบน้ำร้านแปะไง
ฮะ
น้ำไม่ไหลเมื่อคืนน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหล
ถามอะไรแปะ
อ้าว บ้านหรือน้ำไม่ไหลแล้วบ้านว่ามันจะมีน้ำหรือตลกแล้วเนี่ย
<coughs> ทุกคนไม่ต้องห่วงครับผมปีเตอร์มีข้อเสนอครับผม
อะไรอะพี่ปีเตอร์
เออ
นี่น้องที่รักสงสัยจะไม่รู้จักประปาหัวแดงใช่ไหม
ประปาหัวแดงเหรอพี่
yes ถูกต้องเลยน้อง เพราะว่าประปาหัวแดงนั้นที่จะทำให้ชุมชนของเรามีน้ำใช้กัน
อ่ะแล้วพี่เปิดเป็นเหรอคะ
เออ
น้องคนสวยครับมันจะไปยากอะไรล่ะครับก็แค่ใช้แฉลงเนี่ยกระทุ้งปากเข้าให้แค่นั้นแหละครับน้ำนี่ก็จะพุ่งปี๊ดออกมาเราก็จะมีน้ำใช้กันทั่วหน้าทั่วตากันเลยครับ
จะบ้าไปแล้วเหรอพี่ปีเตอร์
ไม่บ้า
เปิดได้เหรอ
เออ รถเจ้าหน้าที่เหรอ เขาทำอะไรอะไร
<laughs> สวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันพวกเรา
อาคะคุณภูมิเพิ่มคะก็เนี่ยพวกเนี้ยเขาจะไปงัดประปาหัวแดงกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
ประปาหัวแดง ไปงัดประปาหัวแดงทำไมครับ
ก็หัวหน้าครับเมื่อคืนเนี่ยชุมชนว่านี่น้ำไม่ไหลทั้งคืนเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่น้ำไม่ไหลในชุมชน
ใช่
แล้วแต่งัดประปาหัวแดง
ถูก
ครับผมใช่ครับแล้วก็ผมก็รู้ดีนะครับว่าประปาหัวแดงเนี่ยมันใช้ในยามฉุกเฉินครับซึ่งตอนนี้ชุมชนของเราก็ฉุกเฉินแล้วครับ
ฉุกเฉินเร็วอ่ะ
อาบน้ำกันเลย
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมว่าเราทุกคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจกันใหม่แล้วล่ะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยประปาหัวแดงเนี่ยเขามีไว้ใช้สำหรับกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้เท่านั้นนะครับ
อะไรของเรื่อง
หัวหน้าครับเออข้อนั้นผมรู้ดีครับคือ
รู้ไง
ผมถึงได้พาทุกคนไปเปิดประปาหัวแดงไงครับ ทุกคนในชุมชนจะได้มีน้ำใช้กันครับ
เฮ้ยท่าทางจะไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ยไอ้ไอ้น้ำในประปาหัวแดงเนี่ยไม่ได้เอามามาใช้แบบนี้นะ
นั่นสิครับ
แล้วเราจะใช้ยังไงอะคะ
มาเอาไว้ใช้ทำอะไรมั่ง
ครับคืออย่างนี้ครับอาแปะในปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยมีประปาหัวแดงเนี่ยตามท่อของน้ำประปาของการประปานครหลวงเนี่ยทั่วกรุงเทพมหานครมีไว้เพื่อใช้ในการดับไฟในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ในในชุมชนในอาคารหรือว่าพื้นที่คับแคบนะซึ่งรถดับเพลิงเนี่ยไม่สามารถจะเข้าถึงที่เกิดเหตุได้ ศูนย์วิทยุพระรามของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะร้องขอไปที่การประปานครหลวงเพื่อขอใช้น้ำหรือว่าเพิ่มแรงดันในการระงับเหตุเพลิงไหม้ในที่ที่เกิดเหตุครับ
แล้วประปาหัวแดงที่ว่าเนี่ยจะตั้งอยู่ตรงไหนบ้างเหรอคะ
ไอ้เจ้าประปาหัวแดงเนี่ยนะครับก็จะติดตั้งตามแหล่งชุมชนห้างสรรพสินค้าอาคารสูงสูงแล้วก็หน่วยงานราชการต่างๆครับ
สำหรับประปาหัวแดงนี่นะครับทางสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ร่วมกับการประปานครหลวงนะครับได้มีการทดสอบแรงดันน้ำนะครับของหัวประปาแดงเนี่ยนะครับว่ามีแรงดันสม่ำเสมอหรือไม่นะครับเพื่อที่ให้เกิดการใช้งานได้ทันทีเลยครับ
มีทั้งรถดับเพลิงมีทั้งประปาหัวแดงค่อยอุ่นใจหน่อยนะพวกเรานะ
ครับผมใช่เลยครับ
ข้อดีของประปาหัวแดงนะครับก็คือเมื่อมีเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ที่เป็นชุมชนหรือเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยจำนวนมากเนี่ยจะเกิดความโกลาหลอย่างมากเลยครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่รถดับเพลิงเนี่ยจะเข้าสู่พื้นที่เกิดเหตุได้อย่างทันท่วงทีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยจำเป็นจะต้องนำเครื่องสูบน้ำแบบหาบหามเนี่ยไปจับเข้ากับประปาหัวแดงและใช้น้ำของประปาหัวแดงเนี่ยระงับเหตุในพื้นที่ที่เกิดเหตุไงล่ะครับ
อ๋อหลายคนก็มองว่าประปาหัวแดงเนี่ยกีดขวางทางเดินจราจรแล้วก็บดบังทัศนียภาพหน้าบ้านทีนี้ก็จะได้รู้ถึงประโยชน์ของมันแล้วนะ
ใช่ครับใช่แล้ว
นั่นน่ะสิว่าก็นึกว่าไอ้ไอ้ประปาหัวแดงนี่เอาไว้ให้โจรมันเหยียบครึ่งบ้านคงชาวบ้านเขาอย่างนั้นก็เพิ่งรู้เนี่ย
พี่คะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละชุมชนก็จะมีแหล่งน้ำมีคลองนะคะเราจะสามารถใช้น้ำตรงนั้นเนี่ยดับก่อนได้ไหมคะ
ได้สิครับ ถ้าหากทุกชุมชนนะครับใส่ใจมีสายส่งน้ำดับเพลิงในพื้นที่ต่างๆของชุมชนนะครับเมื่อเวลามีเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยจะสามารถใช้สายพวกนั้นน่ะต่อจากสายน้ำของรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุได้ทันท่วงทีครับไม่ต้องวิ่งกลับไปที่รถดับเพลิงเพื่อไปหยิบสายมาเสียเวลาครับ
เออลูกพี่ครับ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าวิธีการเปิดประปาหัวแดงเนี่ยเขาเปิดกันยังไงครับ
อ๋อนี่ปีเตอร์นี่ดับเพลิงเราเนี่ยนะก่อนที่จะใช้ประปาหัวแดงเนี่ยเราต้องโทรไปแจ้งการประปาก่อนแล้วเราก็จะมีเครื่องมือพิเศษสำหรับเปิดนะครับถึงจะเอาน้ำเนี่ยมาใช้ได้
เออพี่ครับดังนั้นผมขอยืมเครื่องเปิดได้ไหมครับ
อ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวไปหยิบให้ เฮ้ยไอเตอร์ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
อ้าวทำไมครับ
ใช้ได้เฉพาะพวกผมครับ
อ๋อ
เออ
อ้าวหมดเลย
ทีนี้เห็นหรือยังอ่ะปีเตอร์ เห็นความสำคัญประปาหัวแดงเนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนทีหลังนะเองอย่าไปเล่นเชียว
ผมว่าเราเดินไปคุยไปดีกว่าครับ
ครับ
ดีครับ
ผมอยากจะฝากข้อคิดให้กับชุมชนทุกชุมชนนะครับว่าส่วนที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือคนทุกคนในชุมชนครับเพราะว่ากว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปถึงจุดต่อน้ำได้เนี่ยค่อนข้างยากลำบากมากครับเพราะว่าจะต้องผ่านทั้งตรอกซอกซอยทางคับแคบนะครับกว่าจะไปถึงไหนจะผู้คนที่อพยพอีกถ้าเกิดเราทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะทำงานกันง่ายขึ้นแล้วก็จะดับเพลิงกันได้สะดวกขึ้นครับ
อุ้ยโอ้ย
โอ้ทุกคนครับปีเตอร์ก็เป็นห่วงกันทุกๆคนนั่นแหละครับเห็นไม่มีกินน้ำกินน้ำอาบโอ้โหเนื้อตัวนี่โอ้โหเหนียวยังกับ
เหรอ
ครับ
ผมว่าตอนนี้เราทุกคนไปเช็คน้ำกันก่อนดีไหมครับว่าน้ำมันไหลหรือยัง
เออก็ดีเหมือนกันนะไหนๆเจ้าหน้าที่ทุกคนก็อยู่ที่นี่แล้วเผื่อมีอะไรจะช่วยเหลือกันได้นะ <laughs> งั้นเดี๋ยวว่าจะไปพิสูจน์เองว่าน้ำไหลหรือยังชุมชนนี้เดี๋ยวรอสักครู่
โชคดีนะแปะ
แปะมาแล้ว
แปะมาแล้ว
บอกข่าวดีให้ตอนนี้น้ำไหลแล้ว
เอาละครับทุกคนครับ ในเมื่อน้ำมันไหลแล้วก็เดี๋ยวปีเตอร์ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ
อ้าวปีเตอร์ครบรอบอาบน้ำแล้วเหรอปีนี้
อ๋อก็อีกประมาณ สองสาม วันนะฮะ ผมอาบทุกวันแล้วครับแต่วันนี้มันน้ำไม่ไหลเฉย
หรือจะไปอาบที่ไหน
อ๋อก็บ้านอาแปะไง
ตลกแล้วไอ้ปีเตอร์
อ้าว
มันบางบ้างอ้วถ้าหรืออยากจะอาบน้ำหรือไปป่าบ้างหรือเนาะ
โอ้โหแปะครับจะไปหวงทำไมล่ะครับน้ำอาบนะครับน้ำเขาไม่ไม่ใช้
มันเปลืองมันเปลืองถ้าหรืออยากจะอาบน้ำบ้างวะไม่มีปัญหา
ครับ
งั้นเอาตังมาแต่อาบน้ำบ้างวะเอาตังมา
ดีเหมือนกันนะป่ะเราจะได้ประหยัดเงินจ่ายค่าน้ำด้วย
โอ้โห
ถูกต้อง
สองคนนี้เข้ากันเป็นปีเป็นคุยเลยนะโอ้นี่แกไม่คิดจะเที่ยวเที่ยวฉันมาเลยเหรอ
เรื่องอะไรฉันต้องช่วยแกด้วยอ่ะเรื่องของแกแกก็จัดการเองดิใช่ไหมคะหัวหน้า
เอ้า
ครับอย่าลืมนะครับทุกคนพบเห็นอัคคีภัยสาธารณภัยโทรหนึ่งเก้าเก้าดับเพลิงกทมนะครับ
เอาละในเมื่อทุกคนไม่ช่วยฉันแล้วก็ ไปแมมไปอาบน้ำ
แฟนชาวบ้านเขา
ใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจ เราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิง
อัคคีภัยสาธารณภัยโทร หนึ่งเก้าเก้า ดับเพลิงกรุงเทพมหานคร ร่วมสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ